สวัสดีค่ะผู้ปกครองและนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับ Teacher มดค่ะในรายวิชาภาษาไทยค่ะ วันนี้นะคะ Teacher มดจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องการเป็นเด็กดีมีระเบียบวินัยนะคะ เราจะปฏิบัติตนอย่างไรนั้นเราไปติดตามชมกันได้เลยค่ะ
เราเป็นเด็กต้องมีวินัยในตนเองนะ เราจะไปดูกันว่าควรทำอย่างไร เมื่อมาถึงโรงเรียนตอนเช้า พวกเราต้องสวัสดีคุณครู เวลาเดินเข้าห้องเรียน ต้องเดินเรียงแถวอย่างเป็นระเบียบ เก็บรองเท้าและกระเป๋าเข้าที่ให้เรียบร้อย ทำตามกฎระเบียบ ตั้งใจฟังที่คุณครูสอน เมื่อเล่นของเล่นเสร็จแล้ว ต้องเก็บเข้าที่อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย เมื่อถึงเวลาทานอาหาร พวกเราต้องเดินต่อแถวกันมารับอาหาร พวกเราเก่ง รับประทานอาหารด้วยตนเองได้แล้ว ไม่ต้องให้ใครป้อน มีน้ำใจต่อผู้อื่น แบ่งปันของเล่น เลิกเรียน เก็บกระเป๋ากลับบ้านกันอย่างเป็นระเบียบ เท่านี้พวกเราก็ได้ชื่อว่าเป็นเด็กดีมีวินัยแล้วนะเพื่อนๆ
วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องเด็กดีมีวินัยกันนะคะ การปฏิบัติตนนะคะ เมื่อมาถึงโรงเรียนเราต้องทำอะไรบ้าง สิ่งแรกนะคะ มาถึงเจอคุณครูแล้ว เด็กๆนะคะ ควรจะสวัสดีคุณครูนะคะ พนมมือไหว้นะคะ ต่อมาเข้าแถวเคารพธงชาติในตอนเช้านะคะ มาให้ทันโรงเรียนเข้านะคะ 8 นาฬิกานะคะ และการรู้จักการรอคอยมาก่อนอยู่ข้างหน้ามาช้าอยู่ข้างหลังเข้าแถวทุกครั้งนะคะ และเมื่อเรามีสิ่งของที่จะต้องใช้ร่วมกันนะคะ ต้องรู้จักแบ่งปันกันไม่แย่งกันนะคะ หนังสือเรียนหนังสือนิทานของเล่นต่างๆนะคะ เมื่อต้องเข้าแถวเพื่อจะย้ายห้องเรียนหรือว่าไปทำกิจกรรมข้างนอกห้องเรียน ต้องรู้จักการเข้าแถวให้เป็นระเบียบวินัยด้วยนะคะ เมื่อคุณครูกำลังสอนอยู่หน้าชั้นเรียนเนาะเด็กๆอยากพูดหรืออยากตอบคำถามต้องยกมือขวาแนบหูนะคะเพื่อเป็นสัญญาณบอกว่าขออนุญาตพูดค่ะ และสิ่งสุดท้ายที่เด็กๆควรจะทำร่วมกันนะคะคือการรักษาความสะอาดในห้องเรียนรักษาความสะอาดในโรงเรียนนะคะ ตอนนี้เราจะทำแบบฝึกหัดเล่มนี้กันค่ะพัฒนาภาษาไทย 6 เปิดไปที่หน้า 37 นะคะเป็นเรื่องของโรงเรียนของเราสะอาดงามตา โจทย์บอกว่าเขียนเติมคำให้สัมพันธ์กับภาพนะคะ แต่ก่อนอื่นเราไปเขียนชื่อของเรากันก่อนค่ะดอจุดชอจุดดอจุดยอจุดให้เรียบร้อยและชั้นเรียนด้วยนะคะ เรามาดูรูปภาพนะคะและมีคำสองคำอยู่ข้างบน คำแรกนะคะ A ขอ R เขาไม่โทรเข้า A ถอบอแถวเข้าแถว คำต่อไป A คอ R เขารอบอรบเขารบ เราจะเอาสองคำนะคะไปเติมในช่องว่างให้สัมพันธ์กับรูปภาพค่ะ รูปที่หนึ่งฉันยืนตรงช่องว่างธงชาติเอาคำอะไรไปเขียนคะ ถูกต้องค่ะฉันยืนตรงเคารพธงชาติเอาคำว่าเคารพไปเติมนะคะ ดูรูปที่สองกันค่ะฉันยืนช่องว่างหน้าห้องเรียนเอาคำว่าอะไรไปเติมนะคะ ถูกต้องค่ะเข้าแถวพอเอาไปเติมจะเป็นฉันยืนเข้าแถวหน้าห้องเรียน ต่อมาหน้าที่38นะคะเป็นเรื่องของเด็กดีมีวินัยโจทย์ของเขาบอกว่าเขียนเติมคำให้สัมพันธ์กับภาพและอ่านประโยคและระบายสีภาพให้สวยงาม เราอย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลและชั้นด้วยนะคะ เขามีคำสองคำมาให้เรานะคะเกกอไม่เตะคูบอเก็บกวอาดอกวาดมีคำว่าเก็บกับคำว่ากวาดนะคะเราจะเอาสองคำนี้ไปเติมในช่องว่างให้สัมพันธ์กับรูปภาพนะคะ เขามีรูปภาพและช่องว่างให้เติมอยู่ทั้งหมด4ภาพนะคะ teacher จะยกตัวอย่างให้เด็กๆ2ภาพนะคะ ภาพเด็กผู้หญิงถือไม้กวาดกับที่ตักผงเราจะเอาคำว่าอะไรไปเขียนคะ ถูกต้องค่ะคำว่ากวาดนะคะเอาไปเขียนเลย อีกภาพหนึ่งเด็กผู้ชายที่นั่งอยู่ข้างล่างนะคะกำลังเอาของใส่ในกล่องเอาคำว่าอะไรไปเขียนคะถูกต้องค่ะคำว่าเก็บนะคะ ส่วนสองภาพที่เหลือนะคะเด็กๆสังเกตภาพแล้วก็เอาคำไปเขียนได้เลยค่ะ เด็กๆอย่าลืมระบายสีรูปภาพให้สวยงามด้วยนะคะ ปฏิบัติตนเป็นเด็กดีมีระเบียบวินัยนะคะ ง่ายมากๆเลยนะคะเด็กๆเด็กๆต้องรู้จักการอยู่รวมกันนะคะ การรู้จักแบ่งปันสิ่งของนะคะ การมีมารยาทในห้องเรียนเนาะแล้วก็สิ่งสำคัญคือเราต้องช่วยกันรักษาความสะอาดในห้องเรียนและในโรงเรียนด้วยนะคะ เด็กๆอย่าลืมระบายสีให้เรียบร้อยนะคะ ถ่ายรูปส่งคุณครูประจำชั้นในไลน์ส่วนตัวด้วยนะคะ วันนี้ที่ฉันขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ